สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวบราวน์ยมทูตเก้าดาว max นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวบราวน์ยมทูตตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับพอเป็นเก้าดาว max มันจะโหดแค่ไหนอ่าตอนที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ Hyper Max กับเก้าดาวเวลร้อยหกสิบเนี่ยผมว่ามันมีปัญหาเรื่องของเสาอยู่นั่นแหละนะครับแล้วเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็มีปัญหาบางจุดอยู่เหมือนกันนะแต่เก้าดาว max จะเป็นอีกระดับหนึ่งอ่าวันนี้เดี๋ยวมาดูชัดๆนะว่ามันเก่งสักแค่ไหนนะครับ อ่ะตอนที่ลงคลิปเนี่ยตู้กาชาน่าจะเพิ่ม rate อยู่นะครับใครอยากได้ตัวบราวน์ยมทูตนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมวันนี้ก่อนนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับเติมถูกมีแค่ iOS เท่านั้นอ่ะแต่ว่า Android นะมีบริการพิเศษครับถ้าเติมจากร้านลุงนะครับถ้าเติมแพ็คอ่ะเมื่อวานรีวิวไปแล้วแพ็คต่างๆมี ruby ทั้งหมดให้ลุงนะครับกดรับ ruby เก็บเอาไว้ให้ที่ iOS ได้นะครับหรือว่าเติม ruby ล้วนๆเนี่ยเปิดกาชาอ่ะให้ลุงจัดได้เลยครับจะเปิด Ranger เปิดเกียร์นะครับให้ลุงจัดได้เลยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับถ้าทักแชทเพจไปแล้วเงียบนะครับก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางนะพิมพ์ at sign ลุงเก้าแปดแปดอ่ะแล้วก็รีบทักไปเลยนะครับไปเติมไปเปิดกันให้เลยนะครับอ่ะอยากให้ได้นะ Ranger ถือว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งนะครับบน top ตำนานก็เรียกได้ว่าใช้กันหลายทีมแล้วเบื้องต้นต้องบอกก่อนนะครับว่า Ranger ตัวแสงมืดมันเป็นของตัวเกมนะครับเราเห็นมีหลายตัวแล้วนะครับที่ buff ขึ้นมาหลังจากเดือนหรือในเดือน buff เนี่ยมีเกิดขึ้นอยู่ตลอดฉะนั้นเนี่ยการใช้งานผมว่าตัวนี้น่าจะใช้ได้ยาวๆอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคกราบขอบคุณครับ ไอ ดี ของน้องผาอ่า ไอ ดี น้องผาก็ส่งมาให้รีวิวอยู่ตลอดครับถือว่าเป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างจะโหดมากนะครับคือ พี วี พี patch เนี้ยน้องผาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ก็เจอผลกระทบอยู่เหมือนกันก็ไม่ค่อยอยากจะเข้ามาเล่นนะครับเข้ามาเล่นลดน้อยลงนะผมมองว่าปัญหาเนี้ยเจอกันหมดทุกคนแหละนะครับอยู่ที่ว่าจะมากหรือจะน้อยครับจะเบื่อหรือจะเซ็งนะปัญหามันคือเรื่องของเสานะครับที่มันค่อนข้างจะโกงนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ map มันแคบพอมันแคบไปเนี่ยแล้วไปเจอบอทโหดด้วยทุกอย่างมันเลยยากไปหมดเลยนะครับในเกมนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเกิดคัดทีมตีทีมผลจริงเนี่ยอันนี้ก็น่าจะช่วยได้อยู่นะครับเดี๋ยวบทวันเสาร์นี้ก็จะไปแล้วนะเออ beta นะครับแล้วค่อยไป feedback กันว่าต้องการให้เขาปรับอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเสาดูดในรอบต่อไปเป็นรอบน้ำกับแสงเนี่ยก็จะไม่มีเสาดูดเลือดแล้วนะครับเสาก็จะเป็น buff อย่างอื่นไปแทนนะครับฉะนั้นเนี่ยรีวิวของเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้ Ranger เนี่ยแสดงประสิทธิภาพได้แปลกๆแล้วกันนะอาใช้คำนี้นะครับอ่ะน้องผาอยู่กิว ผมจำไม่ได้นะอ่ะอยู่กิว จี จี Ranger น่าจะเป็นกิวของ แมคโคแมคโคนอสอ่ะใช่ผมจำได้แล้วอันนี้กิวของแมคโคนอสนะครับ โอ้เหลือโควต้าที่เดียวนะอ่ะใครสนใจนะทีมโหดๆก็ ไปสมัครกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู status นิดนึงนะเพราะว่าทำเป็นเก้าดาว max นะครับ อ่าก็จะเป็นสายพลังธาตุมืดนะครับมีในส่วนของพลังโจมตีไกลเดิมเก้าดาว max นะครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ล้านเฮ้ยอันนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าค่าพลังโจมตีเดิมของสายพลังเนี่ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เต็มที่ก็แต่อยู่ที่หนึ่งล้านอันนี้ล้านสี่นะเยอะครับพลังชีวิตสิบหกล้านอ่าเดี๋ยวดูนิดนึงนะทำพลังชีวิตรวมโอ้สบายสบายครับอันนี้ก็อ่าร้อยล้านอ่ะเบาๆครับร้อยล้านเบาๆครับ ตำแหน่งยืนอาจจะแบบว่าไม่ได้ใช่ตัวชนใกล้ครับแต่ยืนห่างออกมาก็โอเคนะเออนะครับก็เรียกได้ว่าใช้เป็นตัว support แล้วกันนะไม่ใช่ตัวชนใกล้นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ไวมากครับความเร็วในการโจมตีก็สูงนะครับอะ cooldown Ranger นะครับตัวแสงมืดเนี่ยถ้าขึ้นเป็นเก้าดาวก็จะเริ่มที่แปดวิอ่าอันนี้ max นะ max ก็หารครึ่งครับก็จะเหลือสี่วินะครับส่วนแร่ธาตุนี่ถือว่าใช้ไม่เยอะนะอ่าตัวนี้เป็นข้อดีนะครับเพราะว่าปกติขึ้นเป็นเก้าดาวแร่บานเลยนะครับอ่ะเดือนนี้ก็ใช้ง่ายอยู่ด้วย buff เดือนก็มีลดแร่นะอ่าแต่ว่าควรมีเกียร์ลดแร่ครับยุคสมัยนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยจะใช้งานค่อนข้างจะยากครับอ่ะ skill หลักอยู่ใน skill หนึ่งนะครับก็จะเป็น damage ทะลุใบนะครับแล้วก็ summon อ่ะ summon ค่อนข้างจะตึงอยู่เหมือนกันนะ skill กว้างสามร้อยหกสิบจุดแต่ skill มีการข้ามนะครับแล้วก็ cooldown skill ต่ำเจ็ดวินะครับส่วน buff ไม่ได้ buff หน้าป้อมอ่ะอย่างที่บอกว่าต้องการเอื้อความสามารถพื้นฐานของ Ranger นะอันนี้อมตะกับหลบ skill นะคือเขาเอื้อให้มันติด barrier สมบูรณ์แบบอ่าจะได้ barrier เนี่ยวิ่งไปข้างหน้าคือถ้าเกิดมันมัวแต่ buff หน้าป้อมแล้วมี barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็แหมะอยู่ตรงนั้นอ่ะเออฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีเห็นมีผลอยู่กันนะอ่ะส่วนความสามารถ hyper นะครับ combo แร่หนืดอ่ะเป็นทางที่ตอนนี้ก็ถือว่าหลายคนเปลี่ยนทีมมาก็เจริญรุ่งเรืองกันก็เยอะแยะนะเพราะว่าตัว Ranger ที่มีความสามารถนี้ก็เก่งๆหลายตัวครับแล้วก็ buff ติดดีก็โหดนะครับส่วนความสามารถเก้าดาวนะอันนี้ได้เป็นสร้างร่างโคลนครับก็จะยิ่งปล่อยตัวออกมาเยอะได้มากขึ้นอ่าค่อนข้างจะโหดเลยครับอาเกียร์นะมีโดนแน่นอน นะครับ อ่าแล้วก็ห่วงยางอ่ะห่วงยางถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีเลยนะครับนี่แล้วก็คริสต์มาสคือพอเป็นแสงมืดปุ๊บเนี่ยต้องวิ่งไงพอวิ่งปุ๊บก็ ตึงนะอ่ะเดี๋ยวทดสอบกันเบื้องต้นครับอ่าพอเกียร์ไม่ได้มีอัพเกรดธาตุครับแล้วก็ตัวนี้เอาตรงๆนะตัวเนี้ยยังไม่ได้เด่นเรื่องของ damage damage อาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักนะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะเป็นลักษณะของการใช้แบบภาพรวมนะอ่าเหมือนแบบเรามองไปที่ตัวปู่เงี้ยปู่ก็ไม่ได้เด่น damage นะครับปู่เป็นตัวที่ค่อนข้างจะครบเครื่องครับอ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันนะแถมเป็นตัวที่มีทะลุด้วยลูกรักนี่เห็นไหมความสามารถนะครับอ่าความสามารถนี้ใช้ได้ตั้งแต่ร่างธรรมดานะครับ อ่า skill อาจจะออกช้านิดนึงนะเพราะว่าลีกระดับสูงสูงประมาณนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใส่เกียร์ออก skill กันแล้วนะครับก็จะให้เป็นออก skill ตามจังหวะอันโอเค damage ก็ถือว่าได้อยู่นะ หนึ่งทีประมาณเกือบเกือบยี่สิบ เปอร์ได้นะครับอ่ามันมีตีธรรมดาเริ่มด้วยนะอ่าก็โอเคครับถือว่า damage ได้อยู่อ่าเดี๋ยวไปดูการข้ามนิดนึงอ่าทดสอบให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะ คือต้องบอกแบบนี้ว่าหลักการในลีกระดับสูงเนี่ย Ranger ส่วนใหญ่ก็ hyper max เก้าดาว max กันนะครับตัวก็จะปล่อยออกมาเยอะมากฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเลือก option นะครับเป็นการเสริม Ranger นะครับเช่น ปล่อยตัวไวขึ้นนะครับลดแร่นะครับก็จะไม่ได้เน้นการใช้ออก skill ออก skill ก็ส่วนใหญ่จะเป็นค่าที่แบบติดอยู่กับเกียร์ชิ้นนั้นพอดีก็จะมีใช้ skill ไม่งั้นเขาก็ไม่ได้ใช้กันนะเขาจะเน้น Ranger ปล่อยออกมานะครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็ออก skill เองเดี๋ยวก็ buff เดี๋ยวก็ติดความสามารถฉะนั้นเนี่ยหลักการจะไม่เหมือนลีกพวกเรานะผมก็ยังมองว่าลีกพวกเราเนี่ยถ้าเป็นไปได้ใส่เกียร์ skill จะดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อ Ranger เข้าตำแหน่งเราต้องการให้มันออก skill ให้ไวที่สุดเพราะว่าบางทีเนี่ยตัวเราไม่ max บ้างหรือแบบแค่ hyper max เนี่ยมันอาจจะปล่อยตัวออกมาไม่ได้รัวๆขนาดนั้นนะเราเลยต้องการให้ Ranger เนี่ยออก skill เพื่อสร้างความได้เปรียบให้ได้มากที่สุดอ่าให้ได้ไวที่สุดนะหลักการจะไม่เหมือนกันข้างบนคือเน้นรัวไว้ก่อนครับ ไม่งั้นก็ไม่ไหวครับไปดูการข้ามกันสักนิดนึงนี่นี่นี่ข้ามค่อนข้างจะลึกเลย อ่าครับคือข้ามสอง พี วี พี ยิ่งเป็น พี วี พี เนี่ยอ่า patch หมุนเวียนนะครับบอกเลยครับว่ามันโดนหมดอะ skill แบบข้ามสองแค่นี้กลายเป็นข้ามหลังไปเลยครับมันก็เลยค่อนข้างจะน่าปวดหัวนะส่วน summon ก็ถึกแน่นอนครับอ่า summon ถ้าถ้าจำไม่ผิดเหมือนผู้ไว้คลิปไปแล้วน่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าล้านครับคือ summon ขึ้นอยู่กับเลเวลนะขึ้นอยู่กับเลเวลของตัว Ranger ครับไม่ได้เกี่ยวกับการใส่เกียร์อ่าฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เด่นๆก็คืออ่า damage ก็โอเคครับสะสมไปก็ได้ครับ damage ทะลุใบใบคือแม่นมากๆนะครับแล้วก็ summon ที่ค่อนข้างจะ ป่วนนะครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger อ่ะเหมือนเดิมครับผมจะมาทดสอบกับ ไอ ดี สามนะครับ อ่า test กันเหมือนเดิมเลยนะครับว่า เจอแบบเดิมแต่ Ranger นะครับเป็นเก้าดาว max ผลจะเป็นยังไงบ้างอ่ะยังอยู่ใน patch หมุนเวียนนะเดี๋ยวจบหลัง patch หมุนเวียนเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าหลัง patch หมุนเวียนมันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะอ่าใน patch หมุนเวียนมีปัญหาอยู่แต่เดี๋ยวผ่าน patch หมุนเวียนไปผม อ่ามองว่ามันไม่มีเสาดูดพลังชีวิตแล้ว แล้วก็ map กว้างขึ้นก็น่าจะโอเคนะครับ อ่าพอขึ้นเป็นเก้าดาว max อ่ะเดี๋ยวดูว่าจะยังโดนแม่นๆไหมอ่าต้องบอกก่อนนะ ไอตัวบาวอัศวินนะครับของ ไอ ดี สามของผมเนี่ยมันมีพลีชีพนะครับฉะนั้นเนี่ยพอมันตายปุ๊บนะครับมันพลีชีพกลับนะ โอ้โหเนี่ยนะ อันนี้คือเป็นธาตุตรงกันข้ามกันครับอาจจะดูนะครับว่าใบค่อนข้างจะแม่นนะ summon ก็ขวางได้ครับแต่ด้วย damage ที่ไม่ใช่จุดเด่นนี่นี่ฆ่าได้ ฆ่าได้อย่างไม่ได้นะครับ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะ Ranger เนี่ยถ้าเกิดเราได้ความสามารถเก้าดาวที่ดีนะครับหรือเรามองว่าให้จะเป็นทาง combo ทางเสริมทางช่วยเนี่ยมันจะช่วย ไอ ดี เราได้เป็นอย่างดีนะอันนี้ดูเลยครับกลายเป็นเหมือนสูสีนะจริงๆคลิปก่อนที่รีวิวเนี่ยโอ้โหบาวสวินนี่ทุบยับเลยครับ เออนะครับได้ความสามารถนี้ด้วยอันนี้ถือว่าโอเค อ่าผมถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะ อ่าเพราะว่าตัวของเรานะครับมันไม่ได้มีโอ้แล้วดูครับโดนพีชีพใส่แบบยับยับยกแผงเลยครับแล้วก็ยืนอยู่ในไอ้นี่ด้วยนะยืนอยู่ในกรงนะ เออนะครับ จริงๆเนี่ยเสาแต่ว่ามันต้องอยู่ในเสานะบัฟมืดก็จริงรอบนี้ครับแต่ว่าต้องอยู่ในเสาอ่ะประมาณนี้เอาประมาณนี้ก่อนเออถือว่าบราวอัศวินยังเป็นตัวที่แข็งแกร่งอยู่ โอ้โหแต่ว่าเนี่ยนะด้วยระยะด้วยอะไรประมาณนี้ครับเรียกได้ว่ามีผลอ่ะลองตีตัวต่อมาครับบราวร็อกอ่ะมาเหมือนกันครับ ถ้าตรงข้ามกันเลยครับซัด damage กันอ่ะดูว่าเราจะรับ damage ได้ไหมครับตัวเนี้ยหลักๆจริงๆเนี่ยโอ้โหดูอะไรเนี่ยอยู่ในเสาแล้วตายเลยเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยทำไม damage มันแรงไปขนาดนั้นนะครับ เอ้ยบาวร็อกไอดีสามไม่กระจอกนะ เกียร์ป้องกันแปดดาวครับโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ โดนเสาตายเลยนะครับดูครับ นี่ โอ้โห งงเลยครับอ่ะอาจจะดูยากนิดนึงนะ เอาอีกตัวนี้ดีว่าอันนี้แม็ก อ่ะแม็กน่าจะโอเคอยู่ โอ้โหงงอยู่เหมือนกันครับอยู่ในเสาตายหมดเลยเพื่อน เนี่ยแหละคนถึงโมโหกันนะคืออ่าคลิปกบของผมเนี่ยผมเข้าใจนะคือส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นแบบคนติดตามมาอยู่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้กดผมนะ <laughs> เขากดระบบตัวเกมมากกว่านะอ่าซึ่งใครแบบอยากเปิดก็เปิดครับไม่เปิดก็ไม่เปิดเราไม่ได้ห้ามอะไรกันนะซึ่งเกียร์กบเนี่ยผมมองว่าตกแต่งดี ตกแต่งคือดีนะครับอ่ะดูไก่ทองครับไก่ทอง อยู่ในเสาตรงเนี้ยมันโดนนะอ่ะเดี๋ยวผมดูแดงๆนิดนึงครับ อ่าอยู่ในเสาวับอยู่โอ้โหแต่ก็โดนหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะ อ่าแต่อันนี้เป็นเก้าดาว max ชนเก้าดาว max นะครับ อ๋อเขาไม่โดนเสาดูดพลังชีวิตนะเขายืนหลบได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันขยับมานิดนึงนี่คือโดนนะ ขยับมานิดนึงนี่ตายยกฝูงแน่ๆนะครับ อ่ะดูรีวิวและตัดสินใจนะครับแต่ส่วนตัวผมบอกไปแล้วนะครับว่า Ranger เมื่อการใช้งานเนี่ยถ้าแบบตัวไหนมีปัญหาเยอะแล้วก็มีดราม่ามี feedback เยอะๆครับแน่นอนครับมีการปรับได้นะครับอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าหลักๆก็จะเป็นพวกอ่า Ranger ของตัวเกมก็จะเป็นพวกแสงมืดที่เราเห็นเลยครับว่าเขาปรับขึ้นปรับลงได้ตลอด แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวมันจะต้องปรับให้ใช้งานดีกว่านี้อ่านี่คือผมเนี่ยรีวิวทิ้งเอาไว้ก่อนนะ นี่รีวิวทิ้งไว้เลยครับเพราะว่าหลายคลิปแล้วว่าที่รีวิวทำเอาไว้ก่อนเนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะว่าเกมเขาจะปรับอะไรก็ได้นะครับโอ้เสามันโหดมากอะผมว่าเสามันค่อนข้างจะโกงนะครับอ่าเดี๋ยวดูครับนี่ครับเมื่อติดความสามารถครับร่างโคลน อ่านะครับความสามารถเก้าดาวนะ นี่ก็บุกไปถล่มได้เลยครับถ้าเป็นคลิปก่อนนะตายเรียบครับตายเรียบเลยนะ เออนะครับเจอไก่ทองขย่มแหลกเลยครับอ่ะอันนี้เอาชนะได้อ่ะเรียกได้ว่าโหดขึ้นครับโหดขึ้นอยู่เหมือนกันนะอ่ะตัวสุดท้ายที่จะทดสอบครับก็จะเป็นบากิ เก้าดาว max อ่านะครับอ่ะในคลิปก่อนรีวิวนะ hyper max กับเก้าดาวเวลหกสิบก็แพ้บากิเละเทะครับอ่ะเดี๋ยวดูในคลิปนี้ว่าจะเป็นยังไงครับเพราะว่าบากิ buff ไฟนะบากิ buff ไฟนะอ่ะเดี๋ยวดูครับถ้าเราสู้บากิชนะได้เฮ้ยแสดงว่ามันเก่งนะ อ่าบากิก็พีชีพสองนะครับ นี่ไอที่สามผมตั้งใจเลือกความสามารถอันนี้เลยนะครับว่าตายไม่เป็นไรพี่ตายก็พีชีพใส่นะครับถ้าช่วงไหนติดดีก็เหมากระจาดอยู่เหมือนกันนะอ่านะครับทั้งเบาสวินทั้งบากินะครับ อ่ายังถือว่าเป็นตัวที่โดนสถานะค่อนข้างจะ ง่ายนะครับแต่พอเป็นเก้าดาว max นี่ผมเห็นเลยนะครับว่าความถึกค่อนข้างสูง นี่ครับแล้วความสามารถนะอย่างน้อยเนี่ยเคลื่อนที่มาไกลๆครับ อันนี้ผมมองว่า ดูดีมากขึ้น อ่านะครับนี่โดนพีชีพหมดเลยครับอ่าทางนั้นเขาก็ตายเหมือนกันนะ ทำไมไฟลุกใส่ธาตุตัวเองผมก็แปลกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ดิไม่ได้อ๋อมันเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆใช่ไหม ไฟลุกนะครับ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆนะเอาโอเคเพราะว่า buff ไฟนะครับไฟจะไม่โดนไฟลุกตัวเองโอ้แต่นี่คือสู้ได้ดีขึ้นสู้ได้สนุกขึ้นเลย อ่ะประมาณนี้ดีกว่าอ่ะเอาเป็นว่าตัวนี้ผมค่อนข้างจะชอบเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ออกมาเป็นแบบร่างเคลือบทองตั้งแต่แรกอ่ะมันถือว่ามีปัญหานะครับอันนี้ก็ยังเห็นอยู่นะว่าพอจะมีปัญหาอยู่แต่ว่าถ้าเล่นเป็นทีมจะเป็นคนละเรื่องนะครับอาจจะลองหาทีมตีดูนิดนึงนะ โอ้ไม่อยากจะเล่นอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า เสามันแบบ มีปัญหาเยอะครับอ่ะลองเล่นดู ถ้าชนะได้ง่ายดายแสดงว่าโอ้โหโหดนะ อ่ะมาครับลุยครับ อ่าจริงๆผมสามารถที่จะกด auto ได้นะเพราะว่านิ้วจะจิ้มไม่ทันนะครับไอ้แต่นี้ยังโอเคอยู่ อ่าครับคือ ไอ ดี นี้ของเขาเนี่ยก็เหนือกว่า ไอ ดี หลักผมน่าจะประมาณสองสามเก้าก็ถือว่าเหนือกว่าประมาณหนึ่งอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบโหโหดเหี้ยมอำมหิตอะไรประมาณนี้นะ ดูครับนี่ใบ ติดเต็มเลยนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าใบใน ไอ ดี นี้มีตัวไหนขึ้นเอฟเฟกต์อันนี้บ้างแต่นี่คือเรียกได้ว่าใบติดเต็มเลยครับ อ่านะครับ skill ใบนะครับก็คือห้ามศัตรูออก skill นั่นเองตามระยะเวลาของ skill นะคือพอออก skill ไม่ได้ก็ตีธรรมดาอย่างเดียวครับ ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเอาจริงนะถือว่าเป็นอีก skill หนึ่งที่เหมือนคนมองข้ามนะครับมันเป็น อ่า skill ปิดทองหลังพระเลยครับดูเหมือนไม่มีอะไรอ่ะศัตรูไม่ออก skill นะครับจริงๆคือโหดนะ Ranger จะตีธรรมดาอย่างเดียวลองคิดดูแล้วกันนะครับ อ่านะครับคือมันอาจจะไม่เหมือน stun นะครับหรือเปลี่ยนร่างที่ศัตรูทำอะไรไม่ได้เลยตีธรรมดาก็ไม่ตีครับคนก็เลยอาจจะมองดูมองข้ามนะเอาขึ้นมาร์ทหนึ่งครับ จะไหวไหมครับ TKrangers โอ้โหแล้วก็เจอแต่ เอ็ม เอฟ อย่างเดียวครับเดี๋ยวเขาจะหาเรื่องคืนไหมอ่ะลองตีแล้วกันนะเออครับเดี๋ยวนี้คือคือดราม่าเรื่องนี้มันมีอยู่ตลอดเวลานะอ่านะครับเรื่องของไทยตีไทยนะครับ มีตลอดครับทุกวงการนะซึ่งแล้วแต่มุมมองนะผมก็ไม่รู้ว่าสุดท้าย <laughs> ยังไงครับคนซีเรียสก็ซีเรียสตลอดครับคนไม่ซีเรียสก็ไม่ซีเรียสนะครับ อ่ะดูครับ summon นะนี่ ไอ้ผมว่ามันมันเจ๋งอันนี้คือไม่ได้อวยมากนักนะครับแต่ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะช่วยได้เยอะอยู่แต่นี้น่าจะโดนหน้าป้อมตัวเองนะน่าจะโดนน่าจะโดนหน้าป้อมดันออกมาครับ อันนี้ผมไม่ไหวครับ คือจังหวะมันไม่ได้จริงๆนะคือถ้าสมมติว่าเป็นป้อมระยะไกลเนี่ยการพัดไปอัดป้อมแบบที่ศัตรูเขายังไม่ตายเนี่ยมันยังพอแบบไหวอยู่นะอันนี้คือไม่ไหวครับโดนดันแบบ เป็นขบวนรถไฟเลยครับ อ่ะมาปลายครับอ่าเพราะว่าก็ยังอยู่แถวๆนี้นะ โอเคตกลงมา นิดนึงครับอ่ะมารอบสุดท้าย อ่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงครับทีม อ่ะทีมนี้น่าจะได้อยู่แต่ว่าคอมโบก็โหดผมมีตัวนี้ผมไม่อยากเล่นเลย เกียร์เหรออ่ะลองเกียร์ดูนิดนึงครับ อืมน่าจะได้น่าจะได้ <laughs> น่าจะได้น่าจะได้อยู่เออน่าจะได้อะไรแล้วมารอบสุดท้ายครับ เนอร์ขึ้นมาเชียวเลย โอ้โหเมื่อกี้ตกใจนะตอนที่ตีกับ อ่าบาวล็อกนะครับว่า ทำไมมันโดน <laughs> มันโดนนิดเดียวมันตายเลยครับมันมันเกินครับมันเกินนะเข้าใจนะครับ ช่วงนี้คือ <laughs> อัปเดตมาคนแบบบ่นเยอะมากครับกดโกรธไม่แปลกครับแต่ถ้าเกิดไม่เข้าใจในเรื่องของการทำงานอ่ะอันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลละผมไม่ได้สนใจนะอ่านะครับคนทำงานก็คือคนทำงานนะครับ อ่าแต่ว่าส่วนใหญ่ดูแลน้องๆหลายคนเข้าใจครับ เพราะว่าเราแนะนำก็จะอยู่ที่ช่องนะว่าแบบแนะนำอะไรไงแต่จริงๆเนี่ยตกแต่งดีนะครับซึ่งตกแต่งจะเพิ่มเรทในวันที่สิบหกนะครับเป็นวันพฤหัสหน้า ไปดู top ตำนานแล้วกันนะคือจริงๆไม่ต้องอ้างเลยมากครับดู top ตำนานว่าแบบเฮ้ยเขาใช้อะไรกันอยู่นะครับหรือไม่ก็อ่า master หนึ่งนะครับโอ้โห ดูดีดูงาม อยากได้ <laughs> เออนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวอีกคลิปนึงผมเปิดกาชานะอ่าเพราะว่าตั๋วอ่า YouTube นะครับยี่สิบใบอ่ะนิดนึงตรงนี้เพราะว่าคลิปนี้น่าจะลงเป็นคลิปแรกของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็มีคนถามเยอะนะครับว่าตั๋ว YouTube อ่าทำไมไม่ได้ครับทำคลิปบอกไปหมดแล้วนะครับว่ามันเป็นกิจกรรมไทยนะครับกิจกรรมไทยนะครับที่เข้าเงื่อนไขด้วยนะเพราะว่าทำคลิปบอกละเอียดแล้วนะครับว่าต้องแอดนะครับอ่าบัญชีทางการ Line Ranger นะครับแล้วก็ ไลน์เกมขับเพราะว่าถ้าเกิดลงข้อมูลตรงนั้นเอาไว้เนี่ยตัวเกมจะมีข้อมูลว่าอ่าโอเค ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ไทยที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ได้ทุกคนไม่จำเป็นต้องกดติดตามนะจริงๆกิจกรรมคือต้องกดติดตามช่อง YouTube ใช่ไหมไม่ต้องกดติดตามครับแค่เป็น ไอ ดี ไทยแท้นะครับแล้วก็อ่าได้แอดไลน์อ่า Line Ranger บัญชีทางการครับ ไลน์เกมขับก็ได้หมดเลยครับถ้าใครเป็น ไอ ดี นอกหรือเป็น ไอ ดี ไทยแต่ไม่เคยแอดบัญชีทางการก็อาจจะไม่ได้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าทำคลิปมาบอกไปแล้วครับว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างนะครับฉะนั้นคนไม่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้อีกคลิปหนึ่งผมเปิดกาชาตามล่าอยากได้จริงๆนะครับอ่ะกราบขอบคุณนะน้องผาครับถือว่า ไอ ดี คือโหดนะ อ่า ไอ ดี คือโหดอยู่เหมือนกันนะครับ คือโหดเลยล่ะ เออนะครับอ่ะก็ก็ยังมีเกียร์ที่ยังต้องการอยู่นะ อ่าก็ เปิดหาได้ครับอาจจะเดือนนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับก็อาจจะไปเปิดร้านดูนะนี่เกียร์กบเจ็ดดาวครับก็ยังใช้อยู่นะ เออใครว่าเกียร์กบไม่ดีครับนี่ทีมระดับนี้ครับไม่ได้อวยนะเพียงแต่ว่า คือถามว่าดีไหมมันดีแต่มันก็มีดีกว่านะครับเราก็ไม่สามารถคาดหวังได้ว่าแบบเฮ้ยมันจะเปิดได้หรือไม่ได้ครับก็เป็นตามนั้นแล้วกันนะอ่ะซึ่งใครอยากต้องการเปิดกาชานะครับตามร้าน Ranger หรือเปิดเกียร์ยังไงก็ได้ครับขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับเติมถูกมีแค่ iOS เท่านั้นนะแต่ว่าเติมร้านลุงมีบริการพิเศษสำหรับ Android อยากเติมถูกด้วย iOS นะครับซื้อแพ็คอ่า Ruby มีหมดทุกแพ็คเลยครับให้ลุงกดรับ Ruby ได้นะครับหรือเติม Ruby ล้วนๆอ่ะเติมเยอะๆเยอะเปิดกาชานะ Ranger เกียร์ให้ลุงจัดได้เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับทักแชทเราเงียบแอดไลน์ครับไปหนึ่งช่องทางนะ at sign ลุงเก้าแปดแปดอ่าแอดไปแล้วก็ไปเติมได้เลยนะเพราะว่า Ranger หลักๆก็คือตัวบาวยมทูตนะครับซึ่ง เก่งได้อีกอ่ะผมใช้คำว่าเก่งได้อีกอันนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะว่าตัวแสงมืดของตัวเกมเนี่ยมักจะเป็นแบบนี้แล้วทางมืดด้วยนะ <laughs> ทางมืดเนี่ย แสงเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกรักของตัวเกมเหมือนกันนะครับ มืดเดี๋ยวก็คงจะช่วยอ่ะมีอะไรช่วยขึ้นมาแล้วกันอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะอ่ะฉะนั้นผมมองว่าใครมีกบม่วงยี่สิบตัวน่าสนใจนะครับหรือนะครับถ้าเวลร้อยสี่สิบนำไปช่วยป่วนได้ผมนำไปเล่นพวก อ่าหอคอยนะครับนำไปเล่นพวกด่านยากช่วยได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่า summon กับ skill ใบถือว่าค่อนข้างจะช่วยได้ดีนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับอ่ะแล้วก็ขอบคุณน้องผายทีนะอ่าได้เสื้อแล้วใช่ไหมผมลืมถามไปอยู่เหมือนกันครับก็น่าจะได้แล้วมั้งนะครับอ่ะโอเควันนี้ครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะใครชอบใครเปิดอะไรไงก็มาคอมเมนต์บอกกันสักนิดนึงครับว่าเปิดได้ไหมอ่าใช้งานเป็นไงบ้างครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ